ครับผมสวัสดีครับพ่อกันอีกแล้วนะครับกับ golfสายซุ่มดับยิงป่านะครับ หลังจากที่พาลูกไปมอบตัวเขาเรียนต่อโรงเรียนมัธยมชุมพลแล้วนะครับ ก็ ว่างแล้วนะครับเริ่มจะออกเฮ็ดคลิปดำยิงป่าแล้วครับ เมื่อนี้ก็มาหายิงป่า ลุ่มแม่น้ำโขงเขาอีกคือเก่าครับ มากับตาสมอนคือเก่าครับ ผมบินเดียวครับมุดผู้เดียวนะครับตาแล้วมาขับง่าย ไม้เฮาอ่อนนี่แหละครับกำลัง ล้อไปครับ หายิงน้ำเขื่อนไม่พุ่นละนะครับ แถวโซนพ้นวิสัยเขานี่เราไม่ได้ไปไกลๆดอก หากินน้ำว่าแม่แม่แถวบ้านก็พอได้อยู่ได้กินอยู่ครับ พอได้หลายก็ได้หน่อยนะครับ พอได้อยู่ได้กินนะครับ เอาโอเคครับเดี๋ยวถ่ารับชมคลิปใต้น้ำนะครับ ถ่ารับชมคลิปใต้น้ำ ตอนนี้กำลัง นั่งเรือไปไม้อยู่ อีกไกลอยู่ครับส่วนที่ฮอด ขาดครับตัวแรก จังหวะนี้ปลาลอยเข้ามาสองตัวครับ คันยิงแต่แรกก็ได้ยิงแล้วครับ คาแต่เลือกหลาย ถ้าเบิ่งตัวใหญ่ว่าสิมีตัวใหญ่ลอยตามมาบ่นะครับ สุดท้ายก็อดครับบ่ได้ยิงจ้อย มุดลงมาแต่ละหม่องปลาน้อยหลายอีหลีครับ ลอยสวนหน้าสวนหลังเต็มอยู่ครับ บ่แม่นปลาทะเลเอาโลดนะครับ เบิ่งเอาโลดเห็นแต่เงาเห็นบ่ครับ นี่ครับ สามตัวสี่ตัวตัวละโลบ่เดะนะครับ บ่แม่นตัวน้อยๆครับ ปลาตะเพียนปลาปากบางอย่างนี่ คาแต่เลือกหลายครับ ถ้ารุ่นตัวใหญ่เอาไปเอามา บ่ บ่มีตัวใหญ่ก็ต้องยิงตัวน้อยครับ ใส่โลนี่ครับ สับไปละเรียบร้อย เกือบขาดครับ เกือบขาดตอนนี้ แต้มที่สองละ มุดลงมาหม่องใดก็ปลาหลายขนาดครับ มีแต่ปลาน้อยครับพุ่นน่ะ โอ้ย เสียอ่อนคักนะครับ ตัวรุ่นสามนิ้วนี่ ลอยเต็มอยู่ มาเบิ่งช็อตนี้ครับ ช็อตนี้ยิงปลาปากคำครับ ไส้ ไส้โลสามโลสี่เนี่ยมั้งครับ ลอยเข้ามาสามตัวสี่ตัวเลยครับ ผมค้าแต่เลือกนะครับ แต่ก็ได้ยิงอยู่หรอกว่านะครับ ตัวมันบ่ใหญ่ลื่นกันปานใดนะครับ ถ้าเบิ่งตัวใหญ่บ่เห็นก็เลยต้องฟ้าวยิงนะครับ นี่ครับมาละตัวแรกตัวสองตัวสาม ซัดตัวสุดท้ายครับ ทั้งๆที่ตัวตัวที่สองอ้วนกว่านะครับบ่ยิง คาเลือกหลายนะครับ เกือบบ่ได้ยิงแหละ เข้ามาสามตัวครับ จักสิยิงตัวไหนเลือกบ่ถูก ย่านบ่ได้ยิงก็เลยเอาตัวนี้ก่อน มาเบิ่งช็อตหลายใจอีก ช็อตหนึ่งครับ นี่ครับช็อตนี้นะครับ มุดลงไปกำลังจะฮอดพื้นละ น้ำลึกประมาณ หก หกเจ็ดเมตรนี่นะมั้งครับมึงนี่ นี่ครับมุดลงมาจักหน่อยก็สิเห็นเงาปลาลอยผ่านหน้าผมนะครับ นั่นครับไปละไปละสองสามสี่ห้า หก หกตัวแล้วครับ เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง สิบสามสิบสี่ จักสิยิงตัวใดครับเลือกบ่ถูกนะครับ ซอกหาตัวใหญ่อยู่ครับ เลือกไปเลือกมาเจ้าของเบิดลม ก่อนจ้อยครับก็เลยต้องได้ขึ้นหายใจครับสรุปแล้วบ่ได้ยิงจ้อย ข้าจะเลือกอีกอีกอีกช็อตครับนี่ข้าได้เลือกปลาหลาย ก็เลยบ่ได้ยิงครับ มาเบิ่งช็อตนี้ครับช็อตนี้ก็ปลาหลายกันครับ เลือกปลาจนตาลายครับจักสิยิงตัวใดนะครับไซส์ประมาณใกล้เคียงกันเบิดนะครับตัวละประมาณ แปดเก้า ขีดเนี่ยครับ นี่ครับตัวแรกน่าจะโลอยู่แต่บ่ได้ยิงครับ พุ่นนะเบิ่งเอาโลดครับพี่น้อง ปลาหลายครับอุดมสมบูรณ์คักได้แม่น้ำโขงผู้ใดว่ามันบ่มีปลาครับเบิ่งเอาโลด เลือกบ่ถูกครับหลายอีหลีครับจักสิยิงตัวใดนะครับ พุ่นนะเบิ่งเอานะสวนสนามอยู่ปานนี้หยังโลด ทั้งปลาน้อยปลาใหญ่ครับ สับก็โตโตนี่ก็บ่สับครับตัวละโลร้อยไก่นาก็บ่ยิงขึ้นเบิ่งเอาโลดนะ บัดสิยิงยิงเอาตัวน้อยครับประมาณประมาณเก้าขีดครับตัวนี้สั่งเบิ่งคันผมจำบ่ผิดนะ ประมาณเก้าขีดนะตัวนี้ นี่นะครับยิงนะครับ เกือบบ่ได้ยิงอีกช็อตนี้ก็ได้ <laughs> ตัวน้อย ว่าสิบ่ยิงละ หลายพุ่นไป หลายน้อยไปได้ มีแต่ใส่เปิดเลย ใช่นี่อ่ะหลาย มาเบิ่งจังหวะนี้ครับ ปลาเข้าเป็นร้อยๆเป็นพันๆตัวครับ คันแม่นน้าๆ เอฟ ซี ทุกท่านเป็นผมน้าๆสิเลือกยิงตัวใด ผมว่าพวกไอ้น้าๆก็สิยิง เลือกบ่ถือคือจั่งผมล่ะผมว่านี่พุ่นน่ะเบิ่งเอาโลดลอยสวนสนามกันอยู่ครับ ทั้งทั้งลุ่มทั้งซ้ายทั้งขวา ลอยมาแต่ทั้งหลังก็มีครับจักสิยิงตัวใดนะครับ เลือกบ่ถูกครับ สุดท้ายได้แต่แนมเบิ่งครับ มีความสุขหลายครับ เหลียวเบิ่งปลาปานนอนอยู่ในตู้ปลาเนี่ยผมก็ได้ นอนเบิ่งปลาเสยปล่อยมันลอยผ่านไปผ่านมาจั่งซี้น่ะ สรุปแล้วช็อตนี้บ่ได้ยิงครับ เบิดลมก่อนครับ ฟ้าวขึ้นหายใจครับ เพราะว่าเมื่อยต้องอั่นแขนซ้ายก็ต้องเกาะหินไว้ครับ น้ำไหลแรงครับผม ขึ้นหายใจแล้วครับเนี่ย ช็อตต่อมานี่ผมมุดเลาะริมตลิ่งครับ น้ำอยู่ประมาณสามเมตรครับตรงนี้ น้ำบ่ลึกนะครับตรงนี้ สามเมตรกว่าๆเนี่ย ซอกหาปลาคังนะครับ หาปลาคังปลาโดปลากายนะครับ แต่ปรากฏว่าบ่เห็นปลาหยังเลยนะครับ เพราะว่าเมื่อวานนี้มีคนมายิงก่อนนะครับ ทีมงานบ้านที่ดุงมายิงไปละนะครับ ตาสมรพาเขามาซ้ำเขาว่าเทื่อมันพ้อปลาใหญ่ว่าซั่น สรุปแล้วนะครับ บ่เห็นปลาเลยครับ เห็นแต่หลุม หลุมปลาตองกายครับ ไข่เต็มตอเลยนะครับ แต่ผมบ่ได้ถ่ายมาให้เบิ่งครับ มันอยู่ใต้เงาไม้ครับ ไข่ปลากายเต็มเลยครับ แต่บ่เห็นโต โตแม่มันครับ แม่มันน่าจะลอยออกไปครับ ตกใจผมนะครับ ตองามงามเป็นตามีปลาเพี้ยปลาคังก็บ่เห็นจักโตครับพี่น้อง ย้ายจุดแล้วครับนี่ออกมาทางนอกแน่ครับ มาหายิงปลาปาก ปลาปากหนวดปลาคำพุ่นนะครับ เห็นบ่ลอยมา คันยิงแต่จังหวะแรกก็เรียบร้อยเลยเด้ครับ ค่าแต่เลือกนะผมนะ อยากได้ตัวละสองโลพุ่นเด้ตัวละโลบ่อยากได้ครับ กะว่าสิยิงตัวใหญ่ๆพุ่นนี่เห็นบ่ครับลอยมาอีกละ สุดท้ายก็ต้องได้ยิงเอาครับ ตัวละโลก็ต้องตัดสินใจยิงครับ เดี๋ยวสิบ่ได้ยิง ถ้าถ้าหลายบ่ได้ครับ เริ่มค่ำแล้วครับ น่าจะสี่โมงกว่าสิห้าโมงแล้วครับนี่ต้องฟ้าวทำเวลาแล้วครับ ใส่โลก็เก็บอย่างเดียวตอนนี้
ใส่โลกว่าครับ
จุดนี้อยู่กลางแม่น้ำโขงครับ แนวตอไม้เป็นตามีปลาคังขนาดครับ มุดลงไปเห็นตอก็เลยต้อง ลอยไหลนำน้ำนะครับ ลองซอกหาก้มเบิ่งหาส่องเบิ่งปลาคังนะครับ สุดท้ายก็บ่มีครับ ปลาเพี้ยก็บ่เห็น ปลาปากก็บ่เห็นนะครับ แต่ตองามขนาดครับนี่ มีตองามนะเป็นตามีปลานอนอยู่ข้างขอนข้างตอขนาด สุดท้ายก็บ่พ้อหยัง มิดจีรีครับผม ขึ้นหายใจแล้วครับบ่เห็นหยังครับ เมื่อยครับ น้ำแห้งหลาย เอาเบิ่งใจนี่ครับ ลงไปใหม่ครับ ลองซอกหาปลาคังเก่าครับ หาปลาคังปลาเพี้ย อืม พ่อได้ปลาปากครับเบิ่งเอาโลด จักสิยิงตัวได้คาแต่แนมเบิ่งครับคาแต่เลือก หลายคัก ลอยส่วนหน้าส่วนหลังอยู่ เบิ่งสิลอยกลับมาหาผมบ่บุนี่ นั่นลอยเห็นในเงาบางอย่างครับทางหลังหลังก้อนหินดำๆบางอย่างนี่ มาละ มาละมาละมันลอยมาละ ปึ้ม เรียบร้อยครับ เรียบร้อย มาเบิ่งช็อตนี้ครับ เริ่มค่ำแล้วครับใกล้สิเมื่อแล้วนี่ น้ำก็เป็นบ่ใสปานใดครับเนี่ยเป็นขาวๆเป็นมัวๆคือน้ำซาวข้าวนี่ครับน้ำมาข้าวนี่ แต่ปลาน้อยหลายอีหลีครับมื้อนี้ปลาปาก แทนที่สิยิงก็บ่ยิงครับแหนมเบิ่งมันหยังบุ นะครับขนาดค่ำแล้วเดะนี่ครับคาแต่แหนมเบิ่ง ปืนก็ได้ระยะยิงครับจี้ใส่ตัวปลาบ่แรงนะแต่ก็บ่ยิงครับ ญ้อนคิดว่าสิมีตัวใหญ่กว่านี้นะครับก็เลยบ่ยิงมันครับ สุดท้ายก็บ่ได้ยิงอีกคือเก่าครับ ช็อตหลายใจครับเนี่ยพู้นน่ะเบิ่งปลาน้อยโลดบู๊ยอัศจรรย์ ขึ้นหายใจแล้วครับ บ่ไหวครับเมื่อย มาเบิ่งช็อตนี้ครับ ใจต่อมานะครับว่าสิได้ยิงปลาบ่ครับนี่มุดลงมาฮอดพื้นแล้วครับ เห็นแต่เงาปลาครับมีแต่แหนมเบิ่งปลาอย่างเดียวเลยผม ว่าแม่นลงมาอั่น สำรวจพันธุ์ปลาใต้น้ำโลดเว้ยปลากายหน้าก็บ่ยอมยิงครับ นั่นมาอีกตัวละ บ่ยิงอีกแล้วครับนี่ เหนี่ยวแล้วก็แล้วนะยิงแล้วก็แล้วนะครับบ่ยอมยิงครับผมมีแต่แหนมเบิ่งปลา ครับทั้งซ้ายทั้งขวาเพียบเลยครับ จักสิยิงตัวใด สรุปแล้วก็บ่ได้ยิงอีกตามเคยครับขึ้นไปหายใจคือเก่าครับ <laughs> ช็อตหลายใจหลายเหลือเกินครับมื้อนี้ คาแต่เลือก เอามาเบิ่งช็อตต่อมาครับ เบิ่งช็อตนี้ผมสิยิงบ่ครับ พระอาทิตย์ก็สิตกดินแล้วครับนี่ มุดลงไปใกล้สิฮอดพื้นแล้วครับ จุดนี้น่าจะหกเจ็ดเมตรครับน้ำลึกเติบอยู่หม้องนี้ เบิ่งมุดลงมาก็พ้อปลาน้อยลอยสวนสนามเลยครับ เป็นสายๆเลยครับอยู่รอบพื้นเห็นบ่ครับ ทั้งเทิงก็โตใหญ่ขึ้นมาแน่ไซส์ประมาณหกขีด ตัวละครึ่งโลนะครับหลาย แต่บ่ได้ยิงครับหาซอกยิงปลาใหญ่ พู้นน่ะเบิ่งเอาโลดครับพี่น้องเอ้ยสิอ่อนบ่ครับ ปลาขาว ขาวน้อยรุ่นสามนิ้วนี่ เอามาเฮ็ดปลาแดดเดียวคือสิคักเนาะ ปลาแห้ง พู้นน่ะเบิ่งมันลอยโลดวุ่นวันวุ่นวันอยู่นะ เบิ่งปลาจนลายตาผมอะ <laughs> บ่ได้ยิงอีกตามเคยครับ ใจนี่ก็ได้ ขึ้นหายใจก่อนครับ
เมื่อบ้านแล้วครับ บ่ค่อยมานมันไหนมื้อนี้นะ ได้ปลาห้าตัว บ่มานปานใดครับ ลงมาคำ ลงน้ำมาเกือบบ่ายสามละ ขึ้นน้ำหาโมงแลง นะครับ อากาศร้อนคนก็ลงมาเล่นน้ำโขงครับ บรรยากาศบรรยากาศ วันนี้ไม่ค่อยหมานได้ปลาแค่ห้าตัว ห้าตัวก็ห้าร้อยแล้วครับ ประมาณนี้ละ ห้าร้อยหกร้อยไปแล้วครับคันขายเบิด เมื่อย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  มองนี่ตะกี้มาซิดปลาเครื่องหลายแถวนี้ กลับบ้านแล้วครับ ล่องเรือกลับบ้านครับ โอ้จะกระเดาเป็นอย่างนั้นว่าเรือสองลำยังนอกมัน ใกล้ๆมัน ยามเป็นเพียกว่าจัก สีน้ำยังมาแรงทรงใสขนาด บัดตอนลงใหม่ๆทรงรัวๆ โอเคครับคลิปนี้ก็ลาไปเพียงเท่านี้แหละครับ พ้อกัน อี พี หน้าครับ อี พี นี้ก็ได้ปลาห้าตัว ห้าแต้มแค่นี้ แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ